เซียนนิรนามนะครับเลือกใช้เบี้ยสูงกินเม็ดนะครับหงายไล่โคน อาจารย์นกกระจิบบุกทันทีนะครับ จังหวะนี้เซียนนิรนามนะครับเลือกเดินเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ จะเห็นว่าเบี้ยริมนะครับแสบมากนะครับรอจังหวะที่จะกินตัดนะครับชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน แล้วเบี้ยริมจะกลายเป็นจุดอ่อน นะครับ หมากฝ่ายแดงจะเสียเบี้ยฟรี อาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกใช้เบี้ยตัวนี้นะครับกินไล่เม็ด เซียนนิรนามเลือกใช้เม็ดนะครับขึ้นไปกิน เรือยอมาจอแปด กดต่อขุน เซียนนิรนามหลบขุนไปที่ฉอหนึ่ง ตำแหน่งโคนแต้มนี้นะครับสวยงามมากครับ เซียนนิรนามเลือกถอยเม็ดกลับไป เกมนี้นะครับที่เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือ อาจารย์ได้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับอย่างเช่นเบี้ยตัวนี้ก็เตรียมโจมตีเบี้ยตัวนี้ ส่วนเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยในเบี้ยของเซียนนิรนามเป็นเบี้ยนอกนะครับ ดังนั้นก็หมากดำได้เปรียบในเชิงเบี้ยนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยไปป้องกันไม่ให้เบี้ยของแดงขึ้นมาไล่โคน เซียนนิรนามเลือกขยายม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบโจมตีทันทีด้วยการกินตัดเบี้ยหงาย ม้าขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เบี้ยตัวนี้นะครับกินไล่เม็ด ดูเทคนิคการกินเบี้ยไว้นะครับ เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ ไปที่กอสี่ เตรียมที่จะซ้อนเรือนะครับแล้วก็ ขู่ที่จะกินแนวนี้นะครับ เซียนนิรนามนะครับเลือกใช้เบี้ยกินขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำโคนนะครับขึ้นไปกิน โคนสองตัวของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ยืนคุมพื้นที่ center สง่างามมากนะครับ เซียนนิรนามนำโคนมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือมาซ้อนจี้เบี้ยจุดอ่อน ถ้าหากว่ากินเบี้ยฟรีได้นะครับอาจารย์นกกระจิบ จะเป็นสองเบี้ยสู้กับเม็ดของหมากแดงนะครับ เซียนนิรนามนะครับนำเรือคอมาขอหนึ่ง จี้เบี้ยตัวนี้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกเดินเบี้ยคว่ำโจมตีเม็ดทันที เซียนนิรนามนะครับตัดสินใจใช้เม็ดกินแลกเบี้ย เพื่อต้องการตัดหมากนะครับ ตัดกำลังเอาเสมอนะครับ เซียนนิรนามถอยม้าไป จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ กินเบี้ย ไล่โคนด้วยนะครับ โคนขึ้นมา เซียนนิรนามต้องการที่จะแลกตัวหมากนะครับ จะเห็นว่าเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเป็นต่อนะครับพื้นที่ตรงกลางนะครับแล้วก็เบี้ยหนึ่งตัวนะครับผม ถือว่าเป็นต่อนะครับแล้วก็มีคลองเรือนะครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนตัวนี้นะครับกินแรก เซียนนิรนามใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับกินเบี้ยฟรี เซียนนิรนามกินเบี้ยอาจารย์นกกระจิบตัวนี้นะครับ เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบเป็นต่อเบี้ยคว่ำเพียงแค่ตัวเดียวสามารถที่จะชนะเซียนนิรนามได้หรือไม่ น่าสนใจอย่างมากนะครับ ถือว่าเซียนนิรนามนะครับเดินได้สูสีเลยนะครับในเกมนี้ ดังนั้นเทคนิคของอาจารย์นกกระจิบนะครับก็คือหลีกเลี่ยงการแลกตัวหมากกับคู่ต่อสู้ นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้นะครับจึงเดินโคนนะครับบุกขึ้นไป ฝ่ายเซียนนิรนามเดินม้านะครับมาท้าแลก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยคว่ำครับ เป็นต่อสองเบี้ยคว่ำนะครับ คู่ต่อสู้กินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยไปกิน เซียนนิรนามนะครับยกม้าไปฉอสาม จะขังเรืออาจารย์นกกระจิบนะครับ แต้มนี้ไร้กาจมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือมาที่ชอช้างสามครับ จะได้ไม่ถูกขังเรือนะครับ ขุนขึ้นมาจับกิน อาจารย์นกกระจิบทำแต้มหลอกนะครับผมดันเบี้ยไปผูกเรือแล้วก็หลอกให้ม้านะครับกิน ถ้าหากว่ากินนะครับจะถูกเรือคร่อมม้าคร่อมโคน นะครับถือว่าพลาดเลยนะครับถ้าหากว่าไปกิน แล้วยอดเซียนนิรนามก็หลงกลครับผม ไปกินเบี้ยลืมพิจารณา ในแต้มนี้นะครับ ทำให้อาจารย์นกกระจิบ นำเรือมาคร่อมม้าคร่อมโคน ถือว่าพลาดเลยนะครับผม จะเสียตัวใดตัวหนึ่งฟรีนะครับ แล้วยอดเซียนนิรนามนะครับก็ เดินพลาดอีกหนึ่งตานะครับนำม้ามาแลก อาจารย์นกกระจิบเห็นดังนั้นนะครับ กินแลก โคนกิน แล้วใช้เรือตีรุกกินโคนฟรี ยอดเซียนนิรนามขอยอมแพ้ในจังหวะนี้นั่นเองนะครับผม เกือบที่จะเสมออาจารย์นกกระจิบได้แล้วนะครับแต่ก็มาพลาดนะครับในช่วง สองตาสำคัญนะครับผม เสียดายนะครับผมไปกินเบี้ยริมนะครับ ทำให้พลาด เป็นอาจารย์นกกระจิบนะครับยังรักษาสถิติชนะยอดเซียนนิรนามนะครับผมยังไม่พลาดเสมอยังไม่พลาดแพ้นะครับ